สวัสดีค่ะทุกคนนี่เดี๋ยวเรามาทำ ถังนี้ด้วยกันนะ ถังก่อนนะเสร็จไปแล้ว มีเอ่อดอกแก่ค่ะ แก่เยอะเลย จะจะได้สองถังแล้วค่ะไอไอเศษเขาอ่ะเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งที่ ป่านะ อยากจะเข้าป่าอยากจะไปสำรวจป่าค่ะ ป่า ในเมืองอ่ะ คือป่าไม่ไกลอ่ะที่ไหนก็ได้คืออยากไปดูป่านะคะ อยากไปดูอ่าว่าป่าเขาแห้งขนาดไหนอะไรเงี้ย เพราะว่าอากาศร้อนมากค่ะ เนี่ยเห็ดก็ เริ่มไอ้นี่แล้วนะ โดนพัดลมมันเนาะโดนพัดลม เปิดพัดลมนะคะเพราะว่าร้อนมากค่ะตอนนี้ อาจจะไม่กรอบเท่าไหร่อันนี้ก็ยังสวยนะ นี่สวย เดี๋ยวฝนผ่าเลย โอ้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้สวยเดี๋ยวแยกไว้ อันไหนสวยเยอะก็จะเอาไว้ แจกหน่อย เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอ่าเราจะได้เห็ดผึ้งหวานอีกไหมอะนะ แต่คิดว่าได้แหละ แต่ว่าไม่ใช่บนเขานะในในป่าไม่ไกล ป่าอุดรค่ะ <laughs> ป่าอุดรประมาณหนึ่งชั่วโมงหาป่าแถวอุดร ป่ากาฬสินธุ์นี่คือสิบ่ไปแล้วป่ากาฬสินธุ์ไกลโพด ยังไม่รู้นะกาฬสินธุ์อยู่ตรงไหนก็ว่าไปงั้นแหละ อุ้ย นี่เห็นไหมมันเริ่มไม่ แห้งมันก็จะทำยากแต่ก็ดีอย่างที่บอกโชคดีที่แบบเราทำมาจากป่าแล้วอะ โชคดีเราตัดมาจากป่าแล้ว นี่เห็นไหมสวยงาม นี่ ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ อันนี้พี่ไม้พักเที่ยงเขาก็โทรมาหาว่าทำอะไรอยู่ บอกทำเห็ดเหมือนเดิม วันนี้อากาศร้อนเนาะทุกคนผมก็เลยใส่อ่ะ <laughs> ใส่สปอร์ตบาร์น่ะ ใส่อ่าเสื้อออกกำลังกายนะ อู้เซ็กซี่เขาบอกเงี้ยใส่กางเกงไงออกกำลังกายอะเนาะสั้นๆ เซ็กซี่จังเลย คุณน่าจะนั่งตัดเห็ดแล้วใส่ชุดนี้นะวะซ่า <laughs> คุณจะได้ยอดวิวเยอะมากเลยนะว่า <laughs> ได้เหรอฉันใส่ได้ใช่ไหมได้สิคุณไม่ได้แก้ผ้าสักหน่อย พี่ไม้ นี่ค่ะ เดี๋ยวอันนี้คือตากนะ จะเอาไปตาก โอ้ยเนี่ยสวยๆ อ่อนๆ สวยๆ ก็จะมีความเหี่ยวแล้วนะทุกคน เวลาเอาไว้ข้างนอกตั้งนาน นึกว่าจะทำเสร็จเร็วอะนะ มันเหมือน โอ้โห มันก็ไม่ง่ายนะ ทำคนเดียวเนาะ นั่งจนเหนื่อยแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวจะทำแค่ อันนี้อันสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ ไออีก ถุงใหญ่อะ ถุงนั้นก็ยิ่งมีแต่สวยๆเลยนะ ถุงนั้นอะ ก็คงจะทำพรุ่งนี้แล้วกัน เนาะ ทำพรุ่งนี้วันนี้จะได้แบบว่า <laughs> อาบน้ำสระผม จะได้ไปอาบน้ำสระผม จะได้ลงไปดูผักด้วย สงสารผัก ผักก็ต้องการการดูแลเหมือนกัน ถ้าสมมตินะทุกคน สมมติว่า อะไรอะ ป่าไม่ไกลอะนะ มันแห้งเกินไป ก็คงจะ <laughs> ขึ้นเขาอีกอะ แต่ไม่รู้เห็ดผึ้งหวานบนเขาอะนะ ปกติบนเขานะ เขาจะวาย เขาจะวาย แล้วก็แต่แต่เห็ดข้างล่างยังมีอะไรเงี้ย เห็ดผึ้งหวานแถวข้างล่างยังมี แต่บนเขาจะเริ่มวายก่อน <coughs> โดยปกติอะนะ เหมือนเห็ดทางฝนเนี่ยจะออกก่อนประเทศฟินแลนด์เนาะ เหมือนใน มันดูช่องของ ของพี่ปา คุณบีอย่างเงี้ยเนาะ ปกติเห็ดทางอ่า alaska เนาะ เขาเขาต้องมาเก็บเห็ดทางทางฝนก่อน <laughs> เพราะเห็ดผึ้งหวานทางฝนเริ่มจะวายแล้วเห็ดทางเขาถึงจะออกค่ะ ก็เดี๋ยว ถ้าเห็ดทางนี้วายก็ทุกคนก็ไป <laughs> ไปเก็บเห็ดฟินแลนด์นะ นี่ อันนี้ดอกอ่อนนะ แต่แบบโดนฝนมาขึ้นรา แต่แน่นยังแน่นเลยนะทุกคนเห็นไหม ขึ้นรา ต้องทำความสะอาดดีๆ มัน มันเสียเวลาตรงนี้แหละค่ะ มันช้าตรงแบบมันดูแบบละเอียดเลยนะ ดูอย่างละเอียดละออเลยแหละ ทำเห็ดน่ะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เออ come on come on โอ้ อันนี้สวย สวย แน่นมาก แน่นมาก นี่ สนุกมากเก็บเห็ดนะทุกคน ตอนนี้ยังแบบคือยังเหนื่อยก็จะแบบ ไม่อยากแล้วอย่างนั้นอย่างงี้ เดี๋ยวพอหายเหนื่อยก็จะแบบไอ้นี่เหมือนเดิมแหละ เพราะว่าเดี๋ยวไอ้มีเวลาอีกแค่ประมาณเดือนนึงอะเนาะ เดือนเดือนหน้านี้ผมมีเหลือเวลาแค่เดือนเดียวนะ เดือนเดียวนี่คือ อ่าเขาเรียกอะไร สี่สัปดาห์เนาะ ก็สี่วันนั่นแหละ เหลือเวลาสี่วันเพราะอาทิตย์ละครั้งอะเนาะ โดยประมาณ เพราะเราไปอาทิตย์ละครั้ง อันนี้จะมีหนอนหน่อยนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเราเอา เพราะว่า เดือนหน้า เดือนหน้าเดือนอะไร กรกฎาคมสิงหา เดือนกันยาฝนก็จะไม่อยู่บ้านแล้ว จะไปเที่ยวนะคะ จะไปเที่ยวเมืองไอแอตแลนตา จะไปจอร์เจียค่ะ ไปสองอาทิตย์ นี่ เห็ด เห็ดของเรา เห็ดของเรา เก็บมา ดอกไอ้นี่แล้วก็เก็บมา ดอกเธอร่วงโรยแล้ว นี่ อันนี้สปอร์เขาตรงนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย ผมจะเอาไป ไปโรยที่ป่า ก็คุยกับพี่ไม้แล้ว เอาไปทิ้งถังขยะที่ ที่ทิ้งถังขยะได้ไหม เขาบอก <laughs> เขาไม่อยากเข้าป่า เขาไม่อยากเข้าป่าแล้วเขาบอก ตลกมาก บอกได้ไง ฉันอุตส่าห์ขนมาจากไอ้ อ่า บนเขาตั้งไกลอะนะ จะให้ฉันเอาไปทิ้งถังขยะเหรอ อะไรเงี้ย อุตส่าห์ขนมาจากบนเขา นี่ อันนี้คืออย่างที่บอกค่ะ เขาจะมีความเริ่มไอ้เนี่ย ไอ้เหี่ยวหน่อยๆ เพราะว่าโดนพัดลมค่ะ โดน โดนพัดลมแล้วก็โดนในแดดด้วย ตอนนี้หลังจากที่ดื่มไอ้เช็คไปนะ ดื่มเช็คไปโปรตีนโปรตีนเช็คไปก็เออรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย รู้สึกดี รู้สึกสดชื่นขึ้นมาหน่อย นี่อาจจะ เนี่ยค่ะทุกคน อีกถังหนึ่ง ของวันนี้นะที่จะทำ อยาก พี่แม่เขาก็ถามว่าพอหรือยัง บอก never enough ไม่เคยเพียงพอ บอกแกว่าไม่เคยเพียงพอ เพราะว่า อยากได้เยอะๆ ยังไม่ทันได้พี่ชายที่เมืองไทยอะพวกพี่ๆยังไม่ทันได้กินกันเลย อยากไอเขาเรียกอะไร ไม่รู้เมื่อไหร่เขาจะทำบุญให้แม่แล้วแต่พวกเขานะ เออ พร้อมเมื่อไหร่ก็บอกสำหรับฝนนะนะ เดี๋ยวส่งตังไปให้ทำ เพราะฝนคงไม่ได้กลับไป ก็เลยแบบเออถ้าเขาจะทำเนี่ย เราก็อยากเก็บเห็ดไปเยอะๆ แล้วก็ เอาไปไว้ให้เขาทำบุญนะเนาะ ไปแกงไปวัดอย่างเงี้ย ความตั้งใจอะนะ อยากได้ นอกจากจะแบ่งให้น้องสาวก็อยากจะเอาไป อ่า ไปที่วัด แกงที่วัด ดีใจปีนี้ได้เยอะ แล้วก็ เห็ดขาลายนี่ก็โอ้โห พูดไปแล้วเนาะทุกคนคราวที่แล้วพูดไปแล้วเนาะว่าโอ้โหยังเยอะอยู่ยังเยอะอยู่ ยังอลังการงานสร้างเหมือนเดิม แต่เห็ดไออาทิตย์ก่อนนะผมไปดูเห็ดที่ไม่ไกลจากในเมืองนะเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดเอ่อ สีเขียวเขาเรียกเห็ดอะไรเห็ดไข่อะสีเขียวอะเขายังไม่ออกนะ ป่ามันแห้งเกินไปอะ ส่วนเห็ดไก่นี่ก็น่าจะเริ่มออกแล้วล่ะค่ะเพราะปกติเห็ดไก่เนี่ยผมจะเก็บเก็บก่อนที่โรงเรียนจะเปิดนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไป อยากไปเก็บในป่ามากกว่าแต่ก็รอก่อนเพราะว่า ถ้าป่าแบบนี้มันก็แห้งอะเนาะ ก็เลยยังไม่อยากไป ดูความแบบเอ้ยเห็ดแก่ก็เอา แต่มันหอมจริงๆนะเนี่ยนั่ง นั่งทำอยู่เนี่ยมันหอมหอมเด้ ขามันหอมหอม นี่ ตอนนี้ยังแบบเอ่อยังไงเหนื่อยๆอยู่นะทุกคนก็จะไม่ ไม่มี ไม่มีเรื่องเล่าเท่าไหร่นะ <laughs> นี่ เห็ดเขาชอบหัวหลุด ชอบหัวหลุด นี่เริ่มมีคนกินเห็ดเป็นหลายคนละ <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เดี๋ยวเราให้กินฟรีไปก่อน เขาก็เอาหันเอาหนีมาแลกคือฝนว่านั่นแหละเขาก็มีน้ำใจตลอด บ่เอามาแลกกะถ้าอยู่เมืองนี่บ่มีปัญหาดอกไผอยากกินนะถ้าอยู่เมืองฝนอยู่นะ โอ้ยนี่อ่อน ตรงเป็นรา มันอ่อนมาก ดูความอ่อนนะทุกคน ขาวจั๊วะเลย ก็ดีสบายขึ้น ตัดมาจากป่า สบายเราขึ้นเยอะเลย โชคดีที่อากาศไม่ร้อนด้วยทุกคน แล้วก็ ผมก็เลยใส่ไอ้กางเกงไอ้อะไรนะ กัน กันฝนนะเนาะ ยุงไม่กัดเลยดีใจมาก ไอ้ขาแต่หน้าก็ไม่รอดนะ มัน มันเข้าไปช่วงตรงคออะ เออ ช่วงจังหวะเรา เอ่อ ขยับเขยื้อนอะ อย่างเงี้ย เข้าไปกัดหน้า กัดปาก กัดตาบางที ยุงที่นี่ดื้อด้าน ก็เหมือนเพี้ยน่ะทุกคน แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ละ เอ่อ ผมเชื่อว่าแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะ แต่ละสูตร มันอาจจะใช้ได้กับแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะนะ อย่างฝนปลูกผักเนี่ย เอ้ย สูตรอะไรที่ใครเขาว่าดี แล้วก็ทำมาหมดแหละ น้ำยาอะไรที่ว่าดีฆ่ากำจัดเพี้ยแล้วก็ทำมาหมดแหละ มันไม่ได้ก็ต้องคิดค้นสูตรของเราขึ้นมาเอง อยู่ที่ เอ่อ สถานที่ของเราอยู่เนาะ ยากันยุงที่เนี่ยก็มันก็ดื้อด้านนะ ฉีดมันก็แป๊บเดียวอะ ถึงบอกว่า มีทางเดียวอะ ก็คือเราต้องใส่เสื้อกันฝน เพราะมันเจาะไม่ได้ไง อืม อาบไปเถอะ อาบยากันยุงอะ จะใช้แบบไหนยี่ห้อไหนอะ ใช้ไปเถอะ เขาไม่ได้กลัวนะ เขาแค่หลบไปแป๊บเดียว แล้วเขาก็มาลุมเราใหม่อย่างเงี้ย แต่ถ้าเราใส่ชุดกันฝนนะ มันกัดไม่ได้ แล้วก็ตะข่าย แค่นั้นแหละ แต่ไอ้ยาน่ะ ไอ้พวกฉีดทั้งหลายน่ะ เคยซื้อแบบทั้งเป็นใส่กำไลนะทุกคน กำไลกันยุงอ่ะ ใส่เป็นกำไลกันยุงอ่ะ แบบแปะด้วย ทั้งฉีดด้วย เอ้ย มีกี่ยี่ห้อ เอาหมด เขาไม่กลัวเลยค่ะ มีแต่มันจะหัวเราะใส่หน้าเรานั่นแหละ นี่สวยมาก เอ้ย ดีใจ น่ารัก น่ารัก นี่ นี่ก็ได้อยู่ นี่น้องนิ่มมากนะ น้องอยู่ในข้างล่าง โดนฝนรอบนี้โดนฝน ถ้าไปเก็บอีกรอบนะ ถ้าไปอีกรอบก็คงจะเป็นไอเห็ดอันนี้แหละ เห็ดอะไรนะ เห็ดไอ พริกเอียออกเยอะเลยปีนี้พริกเอีย เห็ดหูหมู แล้วก็ เห็ดผึ้งหวานก็คงจะได้อีก แล้วก็เห็ด ขาลายก็ยังเต็มเขาเลย ถ้าอยากถ้าอยากถ้าอยากเก็บมันนะ อ่าผึ้งหวานก็คงจะพอได้ แต่ก็เริ่มวายแล้วค่ะสำหรับบนเขานะ มีความรู้สึกว่าเริ่มวายแล้ว เพราะเขาออกตั้งแต่นู่นแล้วอ่ะทุกคน อย่างที่บอกเห็ดเขาออกเร็วอ่ะเนาะ แต่เราแค่ไม่ค่อยไปไม่ได้ไง เห็ดเขาแก่ไม่รู้กี่รุ่นแล้วน่ะ เอาง่ายๆเห็ดทางเนี้ยแก่ตายไม่รู้กี่รุ่นกว่าที่ฝนจะขึ้นเขาอีกทีอ่ะ นี่ มีความแก่นิดๆ อยากไปอีกที่หนึ่งที่ขับรถ โฟร์วีลเลอร์ น่ะ อยากจะลองชวนพี่ไม้เอ่อไปยืมรถ โฟร์วีลเลอร์ พ่อแม่ จะเข้าป่าเก็บเห็ด <laughs> ทำยาวๆเลยไหมเฮ้ยทำสั้นๆทำสั้นๆอย่างนี้ไหม แต่เราก็ชอบทำยาวๆนะ ทำยาวๆเวลาเหมือนเอาไปทำปอเปี๊ยะอย่างเงี้ยมันมันยาวมันก็หั่นอย่างเงี้ยได้ไง เวลาลวกเห็ดผมก็ชอบลวกแบบทั้งดอกนะทุกคนแบบแค่ผ่าลงไป แล้วพอเวลา แล้วก็ไปลวกเก็บทั้งดอกไม่ชอบหั่นนะส่วนตัวไม่ชอบหั่นให้มันเล็ก รู้สึกเวลาหั่นแล้วมันเล็กเกินไปแล้ว เวลาเอามาแกงอ่ะมันไม่สวยอะค่ะก็เลยชอบชอบจะเก็บแบบเป็นดอกเป็นไปได้ค่ะ ก็จะจะทำแบบนี้ค่ะเวลาจะลวก อย่างเงี้ย เนี่ย ทำแบบเนี้ยหรือไม่ก็เอาลงสี แล้วก็เอาไปลวกเวลาที่เราละลายน้ำแข็งจะมากินแล้วค่อยค่อยมาหั่นอีกรอบนึง ดีกว่า คลิปยาวแล้วค่ะทุกคนโอ้ยมีหนอนครับผม มีหนอนครับผมกลัวไหมเนี่ย โปรตีนครับอย่าไปกลัวโปรตีน นี่คืออาหารอาหารในโลกอนาคตของมนุษย์เรานะคะ หนอนค่ะ ไปแล้วนะทุกคน